มาชมว่าวที่ เหลือรอดจากการแข่งขันนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับว่าวที่เหลือ รอดจากการแข่งขันนะครับนี่ มาดูว่าวของทีมงานสัญญานะครับ นี่ว่าของเจ๋งสายมั่วนะครับนี่ว่าวทีมงานสัญญาครับ นี่ นี่ครับมังกรนะครับ แล้วก็นี่นะครับ สี่ตัวนะครับเราทีมงานสัญญามาสี่ตัวครับ พัฒนาสามโบราณหนึ่งนะครับ พัฒนา นี่ครับ
แม่นขาหนึ่งแข็งกว่าขาหนึ่งอ่อนกว่าขั้นกว่า balance กันนี่ครับ
อ๋อนี่ครับอ๋อ ที่เหลือรอดปลอดภัยนะครับ ก็ส่วนมากจะ ไม่ค่อยได้วาดลายมากันเท่าไหร่นะครับ นี่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทรงทรงบุรีรัมย์เลย ครับ นี่ก็มาจากบุรีรัมย์นะครับ ดังนั้นก็ นี่ก็ทีมงานบุรีรัมย์จากศิลาชัยนะครับ นี่ครับอ่า นี่แต่เอกพัฒนาครับเอกพัฒนา
อ่าสำหรับท่านไหนนะครับที่ประสงค์อยากร่วม การแข่งขันว่าวยักษ์นะครับ ลงทะเบียนได้แล้วนะครับตอนนี้ครับเชิญเลยนะครับ
ก็มีแต่ไม่ค่อยวาดลายนะครับ ก็ดูเอานะครับว่าตัวไหนจะ แล้วก็เป็นเอ่อพิมพ์ลายซะเยอะนะครับเนี่ย แต่พอพิมพ์ลายนะ ลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นเรื่องไรนะ นี่ก็ ทีมงานร้อยเอ็ดนะ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้สวยงามนะครับเสียดายนะครับ ก้นตกพื้นนิดหน่อยนะ สวยครับ ว่าสวยนะครับ สองลำนี้สวยมาก โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ ดูภาพรวมๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเท่าเหลือรอดก็ไม่เยอะนะครับ นะครับ โอเคนะครับ